จากประเด็นที่ก่อนหน้านี้ค่ะทาง TOP DARA นะคะได้นำเสนอไปก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สังคมจับตาม เมื่อลิลลี่วันมณีพรสวรรค์นะคะดาราเชื้อสายเวียดนามสัญชาติลาวค่ะได้เข้าร้องขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดค่ะหลังถูกไฮโซหนุ่มชื่อดังคนหนึ่งนะคะที่รู้จักกันมาประมาณ1ปีจนเชื่อใจนะคะและนับถือเขาเป็นพี่ชายค่ะโกงเงินไปกว่า34ล้านบาทบอกว่าจะทยอยคืนหลักแสนนะคะแต่สุดท้ายก็หายตัวค่ะติดต่อไม่ได้แล้วโดยเหตุที่มาร้องเพจสายไหมให้ช่วยเหลือนั้นนะคะเพราะว่าอยากจะให้ช่วยเหลือประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีพร้อมกับเรียกร้องให้นายเอิร์กนั้นออกมาเคลียร์เงินที่ค้างเอาไว้เพราะว่ายังต้องใช้หนี้เลี้ยงลูกดูแลครอบครัวค่ะจากเรื่องราวทั้งหมดนะคะหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่นายเอิร์กเลเดอเรอร์นะคะและเมื่อทาง TOP DARA ค่ะเข้าไปดูในอินสตาแกรมของเขานะคะจะเห็นว่าเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเจ้าตัวได้โพสต์ตัดพ้อเอาไว้ก่อนที่จะหายเงียบไปค่ะซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้าไปรุมแซะกันกระหน่ำค่ะ